สวัสดีครับ บ่าวหลอยเซราะกราว บาดนี้มาเจอกันอีกนะครับ รอบเย็นเด้อ มาเด้อ รอบเหงือกบาดนี้ มามีหยังมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
บั้งไฟโบก
นี่
สองอัน อันนี้ของปอเปียะ อันนี้ของพ่อรุน
มีบั้งไฟโบก 10 ล้านครับ มีสองบั้งพี่น้องเฮา อันนี้ไม่ให้เด็กจุดนะครับ เพราะว่าจะผิดกฎระเบียบเหมือนช่องที่โดนปิดไป นี่หน้าบ้านบ่าวหลอยเองครับ อ่ะ มาส้มกันพี่น้องเฮา ครับผม นี่จุดตรงนี้เลย ปอเปี๊ยะนี่แหละ ฮ้านเก่า อันนี้ฮ้านใหม่ อันนี้ฮ้านเก่า อันนี้ของใครก่อนนี่
ของพ่อรุน
ของพ่อก่อนเนาะครับผม อ่ะ อันนี้พ่อเป็นคนจุดเองนะครับผม บรรยากาศนะครับ นี่ โบก 10 ล้าน โบก 10 ล้านพี่น้องเฮา ฮะ ฮะ ไหน แค่นี้นะ
แค่นั้นเอง อะไร ของใครน่ะ ของพ่อเหรอ ใช่
เอา
เนี่ย พ่อไม่เตรียมทะลุ
พี่น้องเฮา <laughs> หัวสัก หัวสัก แวบหมดเลยครับ เหลือแต่ยางยืดวันนี้
นี่มาดูของ
โอ้ มาเบิ่งของปอเปี๊ยะครับผมนี่ แข่งกันกับพ่อเพิ่นนะ อ่ะ นี่ครับผม โบก 10 ล้านครับผมมื้อนี้ ถ้าดู โอ้ย โอ้โห ของปอเปี๊ยะพูน ไปอยู่ค่าครับ อุ้ย ไปแฮงกว่าของพ่อ สรุปบั้งนี้ สรุปงานนี้ปอเปี๊ยะชนะไปครับผม แวบเลยครับนี่ คือเป็นจังซี่เนาะ
เก็บหาง
แปลก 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 แปลกแฮง โอเคครับผม อย่าลืมนะครับ ติดตามรับชม ซับสไครบ์นำพี่น้องเฮา บุญค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ <laughs> ลิ้นพันบ่ได้ถอนบ่